ยอดผู้ติดเชื้อนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ 4,700 กับ 39 คนนี่คือตัวเลขที่มีการรายงานกันเข้ามานะครับรวมถึงน้องจิมมี่ก็ช่วยรายงาน ATK กันมาด้วยนะครับ ATK เนี่ยอยู่ที่ 5,808 คนนะครับรวม2ยอดเนี่ย 10,547 คนด้วยกันนะครับซึ่งในผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้น 4,739 เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับก็จะมีผู้ที่เสียชีวิตนะครับไป 31 รายด้วยกันนะครับแล้วก็อัตราครองเตียงก็อยู่ที่ประมาณ 13 นะครับจังหวัดละ 13 ก็ถือว่าไม่เยอะไม่น้อยนะครับไปดูภาพรวมของโลกนิดนึงนะครับอย่างรวดเร็ววันนี้นะครับ ภาพรวมของโลกเนี่ยมีผู้ติดเชื้อไปแล้วนะครับ526 ล้านนะครับ 440,000 กว่าคนเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่าก็เป็นตัวเลขที่สูงเหมือนกันนะครับแล้วก็มีผู้เสียชีวิตอยู่ที่ 6,298,000 กว่ารายด้วยกันนะครับก็แน่นอนครับ ประเทศที่มีการติดเชื้อสูงๆก็ยังคงเป็นสหรัฐอเมริกานะครับอยู่ที่เกือบแสนนะครับ 98,665 แล้วก็ที่เยอะๆก็จะเป็นทางด้านของฝรั่งเศสนะครับ 24,000 เยอรมนีนี่ 40,000 นะครับเกาหลีใต้ 25,000 นะครับแล้วก็อิตาลีเนี่ย 26,000 โดยประมาณนะครับแล้วก็ตอนนี้ต้องบอกว่ามีหลายประเทศเนี่ยเขาเริ่มที่จะไม่รายงานผลทั้งผู้ที่ติดเชื้อแล้วก็เสียชีวิตนะครับเราจะสังเกตเห็นเป็น00เนี่ยนะฮะไม่ใช่ว่าเขาไม่ติดเชื้อนะแต่เขาเนี่ยไม่ได้รายงานเข้ามาแค่นั้นเองนะครับถัดมาก็ประเทศไทยครับประเทศไทยตอนนี้ถ้าจัดอันดับก็อยู่ที่24นะครับมีผู้ติดเชื้อของเมื่อวานนี้ก็คือ 5,377 รายด้วยกันนะครับเสียชีวิตสะสมรวมแล้วเนี่ยนะครับ 29,715 นะครับแต่ถ้าเสียชีวิตเมื่อวานเนี่ย37 วันนี้ 31 วันนี้ลดลงนิดหนึ่งนะครับแล้วก็มีประเทศใกล้เคียงกับเราเพื่อนบ้านเราที่เยอะๆอยู่นะครับก็จะมีมาเลเซียก็ 2,063 รายด้วยกันนะครับมีสิงคโปร์ครับสิงคโปร์ 4,342 นะครับมีเสียชีวิต 3 รายด้วยนะครับแล้วก็มี เวียดนามที่กำลังแข่งกีฬากันอยู่เนี่ยนะครับ 1,587 นะครับญี่ปุ่นก็เยอะนะครับ 38,812 รายด้วยกันนะครับ อีกหน้าหนึ่งครับก็จะเป็นภาพรวมนะครับภาพรวมของ การเสียชีวิตนะครับเสียชีวิตก็คือ37 คนด้วยกันนะครับของเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็มีรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลนะครับอยู่ที่ 21,529 แล้วก็สถานอื่นๆอีก 36,946 รวมแล้วเนี่ย 58,475 รายด้วยกันนะครับ สำหรับผู้ที่เสียชีวิตนั้นนะครับก็แน่นอนครับ60 ปีขึ้นไปเนี่ย31 รายนะครับที่อายุน้อยกว่า 60 ปีก็จะมีโรคเรื้อรังเนี่ย6รายนะครับโรคเรื้อรังต่างๆแล้วก็โรคที่เสียชีวิตเมื่อวานนี้นะครับมะเร็ง3โรคไต6โรคอ้วน3นะครับสมองเลือดสมองหลอดเลือดสมอง5หัวใจ7แล้วก็มีผู้ป่วยติดเตียงด้วยนะครับแล้วก็มีทางสมุทรปราการเนี่ย117อันนี้ผมจะขอรายงานเฉพาะตัวเลขสูงๆแล้วกันนะครับ ที่ยังสูงอยู่แล้วก็มีทางปทุมธานีนะครับ69นนทบุรี87นะครับแล้วก็บางจังหวัดก็ยอดน้อยแล้วครับสิงห์บุรีเนี่ย11นะมีเพชรบูรณ์24นะครับนี่คือภาคกลางภาพรวม ถัดมาครับที่ภาคตะวันออก ภาคตะวันออกที่เห็นชัดเด่นชัดเลยเยอะสุดก็ที่ชลบุรีนะครับ105 รายด้วยกันนะครับแล้วก็มีทางด้านฉะเชิงเทรา56นะครับที่เหลือก็40 กว่ารายทั้งนั้นนะครับส่วนภาคเหนือครับภาคเหนือนี่ยอดเป็นศูนย์อยู่2จังหวัดนะ แม่ฮ่องมีลำปางศูนย์นะครับลำพูนศูนย์แน่แสดงว่าดูแลตัวเองกันดีนะครับแล้วก็มีที่ติดเชื้อเยอะก็ทางเชียงใหม่ละครับแต่เยอะก็ถือว่าไม่เยอะมากหรอกผมว่า28 รายนะครับก็โอเคนะครับแล้วก็มี เชียงราย4รายด้วยกันนะครับ ถัดไปอีสานครับ อีสานเนี่ย สุรินทร์นะครับเยอะสุดเลยสุรินทร์164 รายนะครับถัดมาบุรีรัมย์159นะครับมีทางขอนแก่น152นะครับกาฬสินธุ์105นะครับแล้วก็มีอุบลราชธานี106นะครับแล้วก็101เนี่ยเกือบร้อยนะครับ95 รายนะที่เหลือก็ไม่ถึงร้อยนะครับถือว่ายังอยู่ในตัวเลขที่ควบคุมได้นะครับทางภาคใต้กันบ้างครับคุณผู้ชมครับ ภาคใต้นครศรีธรรมราชนะครับ89มีทางพัทลุง47นะครับแล้วก็มีสุราษฎร์33ครับ แล้วก็สงขลาอีก25ที่เหลือก็2ราย5ราย7รายนะครับไม่เยอะ ตะวันตกครับตะวันตกเยอะสุดอยู่ที่ประจวบคีรีขันธ์นะครับ52แล้วก็มีทางเพชรบุรีนะครับ46นะครับตาก13กาญจนบุรี24นะครับ มาดูภาพรวมครับ10อันดับนะ10อันดับเนี่ยนะครับอันดับ1ก็ยังคงเป็นกรุงเทพครับ 1,898 นะครับ คุณผู้ชมดูอันดับ2จนถึงอันดับที่8นะฮะ100กว่ารายแค่นั้นเองนะครับอันดับ2สุรินทร์164บุรีรัมย์159อันดับ4ขอนแก่น152นะครับสมุทรปราการ117อุบลราชธานี106ชลบุรี105กาฬสินธุ์105 101 95นะครับแล้วก็นครศรีธรรมราช89รายด้วยกันนะครับ นี่คือภาพรวมของ โควิดในวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับ